www นะครับ guitarbasic.net นะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นการ Picking เพลงช้างนะครับ ในส่วนของ part ที่3นะครับ ในส่วนของ part ที่2เนี่ยนะครับเราจะนะครับจบที่คอร์ด C ใช่ไหมครับเมื่อกี้ นะครับเล่นสายที่นะครับ5กับสายที่2พร้อมกันนะครับในส่วนของคอร์ด C นะครับ แล้วก็เล่นสายที่3สายที่2ใช่ไหมครับ นะครับเมื่อกี้จบตรงนี้นะครับ part ที่2นะครับลักษณะนี้นะครับต่อไป part 3จะเริ่มด้วยนะครับ ทำการดีดสายที่6นะครับบาร์ที่3กับสายเปล่านะครับสายที่3จากนั้นทำการ hammer on นะครับสายที่3นะครับจากสายเปล่าเป็นตำแหน่งนะครับบาร์ที่2นะครับดีดนะครับ6กับ3พร้อมกัน จากนั้น hammer on นะครับจากนั้น เล่นนะครับ สายที่2บาร์ที่1นะครับสาย2บาร์ที่1นะครับจากนั้นนะครับฟอร์มคอร์ด C อีกครั้งนะครับแล้วก็เล่นสายที่5กับสายที่2นะครับพร้อมกัน นะครับ ลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับเล่นสายที่4บาร์ที่2นะครับ จากนั้นเล่นสาย3นะครับสายเปล่า นะครับจากนั้นเล่นสายที่3นะครับบาร์ที่2นะครับ จากนั้นนะครับทำการฟอร์มนะครับ ตำแหน่งนะครับ สายที่6บาร์ที่3นะครับแล้วก็เล่นสาย3สายเปล่าแล้วก็ทำการ hammer on อีกครั้ง นะครับ hammer on สาย3ตำแหน่งบาร์ที่2ครับจากสายเปล่า นะครับจากนั้นเล่นสายที่2บาร์ที่1จากนั้นนะครับเล่นสายที่3บาร์ที่2จากนั้นนะครับฟอร์มคอร์ด C นะครับดีดสายที่นะครับ5กับสายที่2พร้อมกันนะครับในส่วนของคอร์ด C นะครับจากนั้นก็ตามด้วยสายที่3สายเปล่า นะครับอันนี้เดี๋ยวผมทวนนะครับ ตั้งแต่ต้นอีกนิดนึงนะครับก็คือนะครับ จาก part ที่2ใช่ไหมครับคอร์ด C แล้วก็3 2จากนั้นนะครับ part ที่3จะเริ่มด้วยนะครับ ดีดสายที่6กับสายที่3พร้อมกันแล้วก็ hammer on นะครับสายที่3บาร์ที่2จากนั้นสายที่2บาร์ที่1นะครับจากนั้นฟอร์มคอร์ด C นะครับดีดสายที่5กับสายที่2พร้อมกัน จากนั้นเป็นสายที่4นะครับจากนั้นเป็นสายที่3สายเปล่า จากนั้นเป็นสายที่3บาร์ที่2จากนั้นทำการ hammer on นะครับ สายที่6กับสายที่3นะครับ อีกครั้ง จากนั้นไปสายที่1จากนั้นไปสายที่2ขออภัยครับสายที่2บาร์ที่1จากนั้นนะครับเล่นสายที่3บาร์ที่2จากนั้นไปสาย ที่5กับสายที่นะครับ2พร้อมกันนะครับในส่วนของคอร์ด C แล้วก็สายที่3สายเปล่า นะครับ จากนั้นก็ เล่นสายที่1นะครับสไลด์นะครับ ดีดสายที่3ก่อน นะครับจาก3ไป5นะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ3แล้วไป5จากนั้นนะครับเล่นสายที่6นะครับกับสายที่1พร้อมกัน สายที่1จะเป็นสายเปล่านะครับ สายที่6จะเป็นบาร์ที่3ครับสายที่6กับสายที่1พร้อมกันจากนั้นไปเล่นสายที่3สายเปล่า จากนั้นนะครับ เล่นสายที่2นะครับบาร์ที่3นะครับ จากนั้นก็จบด้วยคอร์ด C นะครับเล่นสายที่5กับสายที่2พร้อมกัน นะครับในส่วนของ part นี้นะครับ นะครับ